สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้พามาดูศัตรูตัวฉกาจของ พวกกลุ่มลำไยนะครับแล้วก็ ลิ้นจี่นะครับ นี่เลยครับมะม่วงก็เช่นกันนะครับ ก็คือหนอนชนิดนี้นะครับเป็นหนอน ปากแข็งนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูพอดีกล้องไม่ค่อยซูมนะครับไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชัด กำลังเดินหาที่เจาะ เจาะกิ่งอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ เขาจะเจาะกิ่งเข้าไปเลยนะครับเจาะเป็นรูเข้าไปแล้วก็ไปกินไส้ในของกิ่ง พวกต้นลำไยนะครับกิ่งลำไยกิ่งลิ้นจี่นะครับกิ่งมะม่วง ทำให้กิ่งกิ่งนั้นที่โดนเจาะก็แห้งตายไปเลยนะครับ เป็นหนอนปากแข็งนะครับมีขน ที่ตัวอยู่เล็กน้อยนะครับสีแดงๆนะครับ นี่เลยตัวแสบเลยครับ เนี่ยครับเวลานั่นขึ้นมาเขาจะกัด ลำไยเป็นรูกลวงอย่างนี้ไอ้เนี่ยครับลิ้นจี่ต้นนี้นะครับกัดเป็นรูกลวงเลยนะครับแล้วก็กิ่งตายไปเลย เนี่ยครับ เราเจอเราต้องทำลายเลยครับเนี่ยยกกิ่งเลยครับต้องตัดออกมานะครับ เนี่ย ดูลักษณะ นี่เขากินนี่เขาก็จะถ่ายออกมาเป็น เป็นขุยลักษณะนี้เลยนะครับนี่กิ่งนี้ตัดไปผมตัดออกไปแล้วนะครับ นี่รอยรูที่เขานั่นนะครับเราตัดออกเลยเพื่อให้กิ่งแตกใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องทำลายเลยนะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับรู้มาบอกหมดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ